สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMIN TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำให้มือถือเนี่ย เร็วขึ้น มีความรู้สึกเร็วขึ้นนะครับ เป็นวิธีหนึ่งที่ทำง่ายๆ มือถือทุกรุ่นน่าจะทำได้นะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้ผมใช้มือถือ Samsung นะครับ M30s ในการทดลองใช้งาน นะครับ เพื่อปรับความเร็วของ มือถือ Samsung นะครับ ตัวนี้ นะครับขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ นะครับ จิ้มเข้าไป1ครั้ง เสร็จแล้วให้เริ่มมาที่ด้านล่างสุดนะครับ ให้มาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ตรงนี้ นะครับ จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาคำว่าที่ว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ ให้เรามาที่คำว่าหมายเลขรุ่นตรงนี้นะครับ จิ้มไปประมาณ5ครั้ง เสร็จแล้วมันจะให้ทำการเข้ารหัส เราก็เข้ารหัสเลย นะครับ อันนี้เราเสร็จแล้ว ออกมาปุ๊บด้านล่างจะโผล่มาว่าทางเลือกผู้พัฒนา ให้เราจิ้มเข้าไป1ครั้ง นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อน มาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ให้เรามาปิดตรงนี้ครับ เลื่อนมาเรื่อยๆเจอคำว่าอัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่าง อัตราการเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนภาพ อัตราความเร็วตามตัวสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ เห็นไหมอัตราความเร็ว1เท่า มันมีการเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปนะครับ ให้เรากดเข้ามาปิดเลย ทุกอันทั้ง3อันนี้ให้ปิดหมดนะครับ ให้ปิดหมดมันอาจจะดูไม่สวยไม่มีการวาร์ปขึ้นวาร์ปลงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ให้เราปิดเลย เสร็จแล้วให้เรามานี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เริ่มเรื่อยๆเรื่อยๆขีดจำกัดพื้นหลัง ปกติมันจะ มีขีดจำกัดมาตรฐานของมัน นะครับ เราอาจจะใส่ไปที่ว่ามากที่สุดคือ4กระบวนการก็ได้ หรือไม่มีกระบวนการพื้นหลังเลยก็ได้ นะครับ ไม่ให้แอปพลิเคชันมันรันพื้นหลัง ในพื้นหลังที่เรามองไม่เห็นนะครับ แค่นี้นะครับก็จะทำให้มือถือเรามีความรู้สึกว่ารวดเร็วขึ้น การเปิด หน้าต่างของ แอปพลิเคชันจะไม่มีการวาร์ปแล้ว มันจะเด้งปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้มือถือ Samsung ของเราเร็วขึ้นนะครับ มันอาจจะดูไม่สวยงาม แต่มันก็เร็วขึ้น ในสำหรับเรานะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ให้เพื่อนๆกดแชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMINTV ให้ด้วยนะครับ จะมีเนื้อหาสาระดีอย่างนี้มาเล่าให้พี่ เพื่อนๆได้ฟังอีกนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ